ลีน่าใส่เสื้อผ้าเองเหรอลูก
อืม
อืม เก่งเลยมาก
นี่นี่
ผ้าเองเหรอลูก
อืม
อืม Duktigt
อืม
อืมหนูเก่งจังเลยค่ะ เมนวิน kom nu หลายเก่งเถอะลูก Vad duktig du är คุณนะพี่น้อง
Mamma,
จ้า
Peter.
โอ้ยมามาทิตะ
I can.
อ๋อ อันนี้มัน fastnar บ่อันนี้มันค้าง Ta på dig overallen, Melvin.
Keko, mamma.
Mm.
Ja, mamma.
สิรูดซิปเองพี่น้อง
The, the armor, Mama. The armor.
โอน
Åh nej.
พวกนั้นสิรูดซิป
Åh nej. Den där
Duktig du är! Wow, Lina เก่งจังเลย
Mm.
เดี๋ยวแม่สั่งขี้มูกให้ลูก
Åh, mamma.
เอาแมนวินจะใส่เองด้วย อ่ะ
Mamma,
จ้า
I can.
เออ you can เอา
I cannot put it there.
อ๋อเดี๋ยวแม่ใส่รองเท้าให้
You happy?
Yes, I help you. โอเค แม่ซอยหนูแน่ว่าสั่นใส่รองเท้า
Uh, Mama.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปกันข้างนอกนะคะ เด็กๆก็ <coughs> แม่วินก็เดิน ลีน่าก็นั่งรถเข็น หิมะตกหน่อยๆพ่อลิ้นตุ๊ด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 ทั้งฝนลิ้นทั้งหิมะตกลิ้นลงมาแล้วจ้ะ โอ้ย <coughs> เสียงก็แหบแล้ว ลีน่านั่งนี่แล้วจ้าส่วนแมนวินไปโน่น เราจะเดินไปเล่นข้างนอก ไปรับพัสดุแน่ ไปซื้อของแน่ <coughs> พาเด็กน้อยเล่นข้างนอกแน่ นี่นะพี่น้อง อันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่พูดให้ฟังเอ่อพนักงานเขาทำงานเนาะนั่นบ่เขานั่งกินนั่นพักกันกินข้าวเขาข้างนอกนั่นเห็นบ่บางคนที่ทำงานน่ะ เขาบ่มีที่เขาทำงาน อันนี้หนูบ่รู้ว่าเขาทำงานหยังเห็นแต่รถแทรกเตอร์นะนั่นแหละ เขาบ่มีที่จะพักกินอาหารเขาก็นั่งกินหม้องใดก็ได้ขอให้ได้นั่งกินนั่นเห็นบ่จ้ะเขียวๆนั่นแหละทางพู้นล่ะ <coughs> พากันไปได้นั่งเซาเมื่อยจักคราวก็ยังมีแรงแม่นบ่ล่ะ เมืองนอกเขาเป็นจั่งซั้นเดะ <coughs> เมืองไทยก็สิคือกันล่ะหม้องใดก็สิคือกันล่ะ ไปลูกไป หนาวหนาวพี่น้องหนาวมือหนูบ่ได้ใส่ถุงมือ <laughs> เดี๋ยวจะไป <coughs> รับกล่องพัสดุซะก่อนเนาะ มันจะไปอีกทางหนึ่งไปลูกไป เราจั่งไป อ่า จ่ายตลาด เป็นห้างนะ มันอยู่ในห้างเด้ <coughs> อยู่ในเซ็นตุ่ม แต่กล่องพัสดุนี่ต้องออกไปอีกทางหนึ่ง โอ้ยหนาวมือพี่น้องค่ะ เฮ้ยแมลวิน
Hey, Mama.
เฮ้ยไปลูกไปคอม ค่ะ <coughs> เดี๋ยวหนูจะถ่ายซอเด้อจ้ะเดี๋ยว เอ่อ
Mama, Mama,
จ้ะ อ๋อ
the brandbilen.
พูดล่ะเพิ่นเห็นรถอันนั้นหน่วยดับเพลิงแล้ว Akta vägen เด้อลูก เพิ่นเห็นรถหน่วยดับเพลิง
The brandbilen, Mama, the brandbilen.
สีแดงๆ ว่าได้บรานดี้เลยมักหลายเด้ เพิ่นมักหลาย
It's
<laughs>
car.
เดี๋ยวจะพาเด็กน้อยข้ามถนนเนาะค่ะ
Mama.
พี่น้อง <coughs> ตรงนี้
Is a complete.
มันอยู่ใกล้โบสถ์แม่นบ่ล่ะจ๊ะ แต่ก่อนตรงนี้เป็นป่าเด้
Is a complete.
ป่านี่ นี่เขาจะ ตัดแต่นี่ตัดแล้วก็จะ เห็นบ่ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน เขาจะมีเขตหวงห้ามบ่ให้เข้าไปเด้อจ้ะ นี่จะมีรั้วกั้นไว้อย่างดี แล้วก็จะบ่มีไผเข้าไป
Mama,
แล้ว
Mama, the smoke Mama,
<coughs> แล้วก็จะมีห้ามมีบ่ให้เข้าไป
the smoke.
ให้ไปทำลงทำลายเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นที่เข้าไปได้
Mama, Mama, the smoke.
หรือว่าคนทำงานเท่านั้น เราก็ต้องเคารพ
Mama,
เมืองนอกเขาจะเป็นกฎเป็นเกณฑ์กันจั่งซี้
Mama, the smoke.
ทุกคนกั้นรั้วนี่ทุกคนเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าว่าคือสิทธิ์หวงห้ามเข้าไปเนาะจ้ะ <coughs> ทำไปจั่งซั้นนะพี่น้องเห็นบ่ นี่เขาจะ อ้อมรั้วไปถึงนู้นเลย นี่เนาะเขากำลังสร้าง สร้างก่อสร้าง <coughs> เฮ็ดหลายอย่างเนาะ มันจะพาเด็กน้อยข้ามถนนแล้วค่ะ